ตอนที่ 4 คำสาป เสียงฝีเท้าของเอกเดินกระทืบปังปังขึ้นบันไดหายไป ผู้พันองอาจทรุดลงนั่งพับเพียบกับพื้น พนมมือไหว้โลงศพ พูดเสียงสั่นระรัว รัตนา ใจเย็นๆนะรัต ลูกมันยังเด็ก มันไม่รู้เรื่อง อภัยให้มันนะ นะ วูบ ลมกระโชกวูบหนึ่งพัดเข้ามา ทั้งที่หน้าต่างทุกบานปิดสนิท เปลวเทียนบนหิ้งสั่นไหวอย่างรุนแรง ก่อนจะดับพรึบลงพร้อมกัน ความมืดเข้าปกคลุม เหลือเพียงแสงสลัวจากภายนอก แล้วเขาก็ได้ยิน เสียงกระซิบที่แหบพร่า เย็นยะเยือก แต่เต็มไปด้วยแรงอาฆาต มันดังซ้อนทับกันหลายชั้นอยู่ในหัวของเขา กูขอสาปแช่งพวกมึง ผู้พันองอาจสะดุ้งตัวโยน ครับ ครับ ผมรู้ ผมรู้แล้วครับ